เชื่อไหมครับ ต้องเชื่อละ <sighs> ไม่เชื่อก็ เฮ้บนี่อ่ะเป็น ไง ผมไม่หล่อแต่ข้อกลัวผมติดแอร์แค่นั้นแหละไม่พูดเยอะ <coughs> มีคู่แล้วค่ะโอ้โห โหจบเลยโหมีคู่เหรอ มีคู่แล้วปักธงใส่หน้าไปทีนึงทำไม
ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับ ตอนเนี้ยผมมีเพชรแค่ 30 เพชรเองนะครับ
ก็วันนี้นะครับผมจะมาสุ่มเพชร Free Fire ให้ทุกคนดูนะครับผมกับเว็บ24 Store นะครับ อันดับแรกเลยนะครับผม เราไปสมัคร username นะครับถ้าใครขี้เกียจสมัครก็มีล็อกอินผ่าน Facebook นะครับง่ายๆเลยครับผม พอสมัครเสร็จแล้วนะครับไปที่เติมเงินนะครับผมแล้วก็แจ้งโอน to wallet นะครับ นี่ครับ การโอน to wallet นะครับเราแค่เอาเบอร์สีเขียวนี้นะครับไปโอนในแอป True Money Wallet นะครับแล้วก็เอาเลขอ้างอิงมาใส่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็เติมเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาสุ่มเพชร Free Fire นะครับไปแล้วครับผม ก็สุ่มเพชร Free Fire ครั้งละ10เครดิตนะครับ ไม่ต้องรอช้าครับไปแล้วครับครั้งแรกครับ เฮ้บ ดูครับว่าจะได้อะไรครับ เฮ้บเฮ้บเฮ้บ เฮ้บ เฮ้ย เย็ดเค ครั้งเดียวออก1,000 เพชร เกินเว็บนี้เกิน ไปเปล่าวะผมว่าบั๊กผมว่าน่าจะบั๊กต่อเลยครับต่อเลยครับ ครั้งที่สองครับผมครั้งที่สองครับครั้งที่สองครับ เฮ้บเฮ้บ เฮ้ยดูดิ เฮ้ย ครั้งที่สองก็ออกอีกแล้วอ่ะ ผมว่าไม่ใช่ละผมว่าเว็บนี้ได้บั๊กต่อครับ ต่อเลยครับผมต่อเลยครับยาวปืดเลยครับยาวปืดปืดเลยครับยาวปืดปืดเลยครับเฮ้บเฮ้บ เนี่ย สุ่ม3ครั้งออก3รอบติด เย็ดเค เกินไปเปล่าวะ ผมตอนนี้ผมก็คุ้มแล้วแต่ผมโลภไงผมเอาอีกครับผมเอาอีกไปครับ เฮ้บ เฮ้บ เฮ้บเนี่ยครับ เหมือนหลอกให้เราดีใจ3ทีแต่ไม่เป็นไรครับผมดีใจแบบก็ชิลครับผมก็ได้มา3รอบแล้วครับ เกินไปเปล่าวะ ต่อแล้วครับต่อแล้วครับ เฮ้บ เนี่ย ดูดิ เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าวะ ออกอีกแล้ว เออ ก็ถ้าเราสุ่มได้แล้วเราก็ไปดูที่ของรางวัลนะครับผม นี่ครับ เนี่ยผมเพิ่งมาสุ่มเลยนะ แต่ผมได้โอ้โหโคตรเอา เนี่ย UID ผมนะ ก็ถ้าสุ่มได้เพชรนะครับ ก็รอประมาณ สักพักหนึ่งครับผม แล้วก็เดี๋ยวเพชรก็จะเข้าเองอัตโนมัติเลยนะครับผม
นี่นะครับ หลังจากที่เรารอมาแป๊บหนึ่งนะครับ เพชรของผมก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 3,594 เพชรนะครับ ก็ผมฝากเว็บ 24 Store ไว้ด้วยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เว็บไว้ใต้คลิปนี้นะ
รอยังวะ รอแหละ โอเคครับทุกคนก็ วันนี้ก็อยู่กับ EVOS Lambo Number One Number God อีกเช่นเคยนะครับ โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผม <laughs> ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลย วันนี้ผมก็จะมาเอารหัสพิโก้นะครับ ไปแอคสาวในฟรีสไตล์อะไรเงี้ย ผมเอารหัสนี้ไปเปลี่ยนชื่อนะ เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อผมนะ แล้วก็ ลองไปเล่นในฟรีสไตล์แล้ว ผลปรากฏว่าไม่มีใครสนใจเลย ผลปรากฏว่าไม่มีใครสนใจเลย ก็ต้อง <coughs> เอาใหม่อีกรอบ ต้องมาลองใหม่อีกรอบนะครับ นี่ ไปฟรีสไตล์ ไป ดีครับ พิมพ์ไปก่อนอันดับแรกต้องอย่างเชิงไว้ก่อน ครับ ผมเท่ไหมครับ ครับ ผมเท่ไหมครับ เท่มาก ขอบคุณครับ ฮ่า คนนี้ถือว่าผ่าน คนนี้บอกว่าเท่ บอกว่าเราเท่ แล้วก็ต้องแบบ ครับ มีแฟนยังครับเนี่ย อุ้ย โสดครับ โอ้โห ผมไม่รอ ผมไม่รอ แต่ คอกวัวติดแอร์ <laughs> ผมไม่รอแต่คอกวัวผมติดแอร์นะ สนใจหรือเปล่า เราอะ เย้ เราสนใจหรือเปล่า แค่นั้นแหละ ฮ่าเชื่อไหมครับ ต้องเชื่อละ ไม่เชื่อก็ เฮ้บนี่อ่ะ เป็น ไง ผมไม่หล่อแต่คอกวัวผมติดแอร์แค่นั้นแหละ ไม่พูดเยอะ <coughs> เจ็บคอ <coughs> โอ้ โอ้โห ถึงกับต้องแป๊บนะ แมวไม่ถ่ายไปแล้ว <laughs> ปิคนนี้พอดีเลย ดีครับ อุ้ย โดนใจ มีใจให้ผมแน่เลย <laughs> ใช่ไหมมีส่วน สุดยอด ผมไม่รอ ผมรอแต่ ผมไม่รอแต่คอกวัวติดแอร์ทำไมหรอ ก็คอกวัวติดแอร์ครับ <laughs> ไม่ก็หล่อเท่าไหร่แต่คอกวัวติดแอร์ครับโทษทีพอดีตึงอะไรอย่างเงี้ย มากับแฟน แฟนหรอครับ คนเดียวค่ะอุ้ยคนเดียวด้วย มีใจให้ผมใช่ไหมครับ สรุปมีใจให้ผมใช่ไหมครับฮ่าเป็นไง ฮ่า คอกวัวติดแอร์จริง <laughs> เฮ้บ ปักธงเลยละกันเฮ้บ <laughs> เป็นไงล่ะครับ เชื่อผมหรือยังครับว่าคอกควายผมเอ้ยคอกวัวผมติดแอร์ไปแล้ว เพราะว่ามันต้องเอาไอ้นี่ออกหมัดออกแค่นั้นแหละ แล้วก็ นี่เต็มชุด ไป มีแฟนยังครับ มีแฟนยังครับ ก่อนอย่างเชิงไปก่อน เฮ้ยเขาหนีอ่ะ เขาไม่คุยกับเราอ่ะ เขาเมินเราอ่ะ เฮ้ย มาจังหวะนี้ number one number god เฮ้บ ยาฮู ยาฮู ทำไมอ๋อก็พอดีตึงอะครับ ค่ะ ทำไมอ๋อก็พอดีแบบว่าตึงอะไรเงี้ยแบบ ท่าแอคสาวอะไรเงี้ย เฮ้บ ดีครับ ครับ ดีครับ มีคู่แล้วค่ะ โอ้โห โหจบเลยโหมีคู่เหรอ มีคู่แล้วปักธงใส่หน้าไปทีนึงทำไม ปักธงใส่หน้าไปทีนึง หืม ปักธงใส่หน้าไปทีนึง ทำไมหรอ มีคู่กับเราอ่ะหืมอ้าวทิ้งคู่เลยเหรอหรือไง เราทิ้งคู่เลยเหรอ <laughs> เราถึงกับทิ้งคู่เลยเหรอครับเนี่ย ยืม ไม่ให้ยืม ไม่ให้ยืมด้วย เองมีคู่แล้วไม่ให้ยืมด้วย ปักธง ปักหนีด้วย ไม่ให้ยืม ไม่ให้ยืม ไม่มีทางให้ยืมเด็ดขาด เพราะว่าเองมีคู่ ไม่ให้ยืมเด็ดขาด ไม่ต้องตาม ไม่ให้ยืม <laughs> ไม่ยืม <laughs> ไม่ต้องวิ่งตาม เราไม่ให้ยืม เองจะถ่ายเหรอ เราไม่ให้ยืม มีแฟนยังครับ ยัง โอ้ยมีใจให้ผมหรือเปล่าครับ เป็นไง ฮะ <coughs> ดีครับ ขอร้องอย่าเมิน ดำจัดจัดฮะ ดำ โอ้โหเขาบูลลี่ผิวผมอ่ะ โหโดนบูลลี่ตลอดเลยอ่ะ เขาบอกว่าเราดำเหรอ ปักธงใส่หน้าไปทีนึง ปักธงใส่เบ้าหน้าไปทีนึงเป็นไงอ่ะ ตามด้วย สกาเฮ้บ สกาต่อแล้วก็ AK แล้วก็ AK AK ดีครับ AK ไม่ขึ้นหรอวะเฮ้ย ไปละ แซบมากเนี่ย <laughs> จากว่าดำบอกว่าแซบเลยทีเนี้ยโอ้เกินไปมากเกินไปมาก ต่อ ห้องต่อไปดีกว่า ไม่มีสาวจีบเลยเขาไม่สนใจเรานะเพราะว่าแบบเรามันไม่เท่ไง ดูดิหน้าตาเราดิเรามันไม่เท่ไงเขาก็เลยแบบไม่สนใจเราไง ไอโบมันไม่เท่ตรงไหนอะมันก็หล่ออยู่นะชีวิตจริงดูดิ ชีวิตจริงมันก็หล่อเท่อยู่นะเดี๋ยวเห็นไหม หน้าอย่างกับโอป้าเกาหลีโอ้โหโดนเมินตลอดเกินไป เฮ้ยบุย่ามีเหมือนกันทำไม ครับมาดิ มีเหมือนกันอะ ก็มีเหมือนกันทำไมหรอครับฮะ ฮะ แล้วมีท่านี้เปล่าเราอะมีท่านี้เปล่า ฮึบ เรามีท่านี้เปล่า ก็แบบสาวลุมล้อมอะครับมีปักธงทีไรก็แบบสาวลุมล้อมมาโทษที โอ้ยแล้วมันหัวใหญ่จังวะเนี่ย โห ดำเมี่ยมเลยอะ โหดูดิ ดีครับ ดีครับ ดีค่ะมีแฟนยังครับ อุ้ย เฮ้ยนี่ออกไปไกลดิผมจะจีบออกไปดิ มีแฟนยังครับทำไมอ๋อก็แบบภาษาเกาหลีอะไรเงี้ยมีแฟนยังครับ ยังค่ะจีบได้ไหมครับ ปูทางไปก่อนจีบได้ไหมครับเพื่อนนะ เหลี่ยมจริงๆเลยว่ะเอา รีบเหรอรีบเลยรีบครับทำไมอ่ะรีบครับ รีบครับ โสดมานานแล้วไม่เคยมีแฟน ค่ะไม่เคยมีแฟน ได้ก็ได้ ขอ UID หน่อย ไปปักธงเสียหน้าตัวนี้ก่อน ครับ ไปห้องอื่นดีกว่าห้องนี้คนน้อยเกิน เดี๋ยวเปิดเล่นห้องนี้ดีกว่าส่งเดี๋ยวรอคนเข้ามาสวัสดีครับ เฮ้ย แต่งตัวตามแล้วเหรอครับอันนี้ชุดนี้แบบสาวไม่กี้นะครับผมบอกเลย
เต็มทุกซีซั่นเลยเหรอเกินหมวกเอฟต้องมีแล้วจังหวะเนี้ย
โอ้หมวกเอฟไม่มีครับมีแต่หมวกนี่ครับผม
เออเกินเกินเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะเอาใหม่ดิ
อ๋อไม่มีอะไรครับพี่
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรเห็นธงแวบๆเมื่อกี้
อะไรแวบๆนะครับอ๋อมันเป็นท่าเต้นบูย่าครับผมท่าเต้นบูย่าครับ
เห็นธงแวบ อ๋อเอเคมังกรแล้วจังหวะเนี้ย
เอเคมังกรไม่มีครับมีแต่ท่าบูย่าท่าเดียวครับ
ปักธงโชว์หน่อยครับ
อ๋อคือไม่มีครับเมื่อกี้ผมกดท่าบูย่าจริงๆครับพี่
โอ้โห
โอ้โห ตาบูยาก็มา
จริงไม่ผมกดท่าบูย่าจริงเนี่ยท่าเนี้ย
เชื่อไหมเฮ้ยนายนายนายเชื่อปะนี่นายดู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 
อะไรนะ มาเร็ว ไปเร็ว เฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ
ทำไมชุดพี่ตึงจังเลยอะครับ
<laughs> โอ้ วงเราก็เติม ขั้นทองทุกขั้นนะครับอืม
อ๋อมันบั๊กครับไอดีผมเป็นไอดีบั๊กครับ พี่ว่าไอของชิ้นไหนใน Free Fire มันแพงสุดเหรอครับ ใช่
ไม่ดูดิ
ใช่ใช่ท่านี้ไหมครับเฮ้ย
ใช่ครับใช่ครับ
ท่านี้คือแพงสุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับพี่มันไม่อึ้งเอาไว้มันแบบจังแบบชิวๆอะทำไมอ๋อก็แค่สวัสดีครับ
อืม เสียงมาจาก
มาแต่ไกลเลยครับผม
นายดำปิดเลย
อ๋อ
<laughs>
เนี่ยมีแต่คนบูลลี่สีผิวผมมาครับ
อ๋อครับผม
ฮัลโหล เล่นด้วยกันไหมล่ะครับ
ผมเล่นไม่ตึงนะครับ
<laughs> เนี่ยตายเรมโบ้เลย
คล้ายเหรอครับไม่คล้ายนะครับ
เนี่ยบอกแล้ว
เอ๊ะ
คงอ่ะ บอกแล้วแคนดัง แปลกๆวะ
เอ๊ะ แล้วก็ถึงว่าทำไมมันชื่อมันคุ้นๆจังวะ
แปลกๆแล้วเนี่ยดูแคนเนี่ยแคนไอ้โก แคนอ่ะแคนดังอีวอ
โอเคครับคนดู ก็ <sighs> ผมขอแอคได้แค่นี้ละกันเพราะว่า เดี๋ยวนี้มันถ้าพวกนี้มันไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่มันไม่มีคนอึ้งเท่าไหร่นะครับแบบพวกท่าปักธงปักทังอะไรเงี้ย <sighs> แค่นี้แหละครับ reaction ของคนในโซนก็เป็นกันแค่นั้นแหละครับไม่ได้มีการแบบอึ้งฮะฮะโอ้โหท่าปักธงเฮ้ยเย็ดเข้ไม่มีนะครับไม่มีนะครับเขาชิวกันหมดแล้วครับผมเพราะว่ามันท่า ตั้งนานแล้วไง ถึงจะแบบท่าแพงก็ เหมือนเดิมครับก็ไม่ได้มีมากก็แค่ รวยเฉยแต่อันนี้ไม่ใช่ ID ผมนะ ID ของพี่นะครับ ID ของพี่โกนะครับผม คนที่แบบ ผมให้แบบว่าเติมเยอะที่สุดละใน clan อะเพราะว่าเขาเล่นแค่4 เดือนเอง เล่นแค่4 เดือนก็ของเยอะขนาดนี้ก็โอ้โหถือว่า รวยจัดเลยนะครับมีทั้งท่าปักธงด้วยนะครับโอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ แค่นั้นนะครับไม่ได้มีอะไรมาก แอคสาวได้แค่นั้นแหละครับ บ๊ายบายนะครับคนดูผมขอตัว ไปนอนก่อนละกันนะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ดึกแล้วบ๊ายบายครับผม ไปแล้ว